สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในวิธีการเลือกมังคุดนะครับ การเลือกมังคุดไว้รับประทานนะครับ อันดับแรกแล้วก็ที่ผิวก่อนนะครับ ผิว มังคุดที่สามารถทานได้คือผิวออกจะออกค่อนข้างแดงๆนะครับ อันนี้คือเริ่มจะแก่นะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ จนกระทั่งจะมีสีออกม่วงเข้มนะครับ ถ้าเราเลือกไม่ ถ้าเข้มเกินไปเนี่ย มันจะเก็บได้ไม่นาน แต่ถ้าขนาดนี้จะเก็บได้ประมาณถึงสองอาทิตย์นะครับ ก็พยายามเลือกแบบนี้ก่อนนะครับ จะเก็บได้นานนะครับ ถ้าเลือกเข้มเกินไปจะเก็บประมาณสองสามวันก็จะจะสุกหรือจะจะช้ำนะครับ แต่นี้มาดูว่า จะเลือกยังไงครับ ที่เนื้อข้างในครับ สามารถรับประทานได้ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ เราก็ต้องเอาผลมาบีบครับ บีบกดๆดูครับ จะต้องนิ่มรอบๆนะครับ แต่เกิดถ้าเกิดนิ่งนิ่มประมาณครึ่งลูกอีกอีกฝั่งนึงแข็งไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไตนะครับ พันสังเกตว่าคนไปซื้อมังคุดก็จะบีบทำไมต้องบีบบางคนไม่เข้าใจคือบีบทั่วๆว่ามันนิ่มทั่วไหมนะครับ อันนี้นิ่มทั่วลูกแสดงว่าข้างในครับเนื้อรับประทานได้นะครับ ก็ลองผ่าดูครับนะครับเนื้อจะสวยนะครับ เนื่องจากว่ามังคุดนี้พอรับประทานได้ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ถ้าแก่เต็มที่จะเก็บได้ไม่นานนะครับ จะสวยลองบีบนะครับ อันนี้ก็นิ่มทั้งลูกนะครับ ก็เป็นผลไม้ที่รับประทานได้ทั้งหมดครับ แต่มีเคล็ดลับอีกนิดว่าเราจะรู้ได้ไงว่า ภายในของเขาเนี่ย มันมีกลีบนะครับ กลีบว่าทั้งหมดกี่กลีบนะครับ นะครับ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ห้านะครับ สังเกตว่ามีห้านะครับ มาดูตรงนี้ครับ ดูด้านก้นนะครับ มันจะเป็นครีบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันข้างในนะครับ ก็จะมีหกเมล็ด หกเม็ดนะครับ นะครับ ไม่เชื่อลองผ่าดูนะครับ ว่าจริงไม่จริง อันนี้พิสูจน์มาแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ นี่ครับ หก นะครับ หกไหมครับ เนี่ยจะหกพอดีนะครับ มาดูอันที่ อันที่ อันที่เริ่มจะแก่นะครับ แก่แล้วนะครับ ถามว่ารับประทานได้ครับ ถึงไม่เป็นสีม่วงก็ตามนะครับ นะครับ อันนี้ก็นิ่มทั้งลูกนะครับ นะครับ มาดูว่าข้างในจะมีกี่เม็ดนะครับ นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็หกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะสวยนะครับน่ารับประทานครับ เพราะเวลาเลือกมังคุดก็จะมีสองแบบคือหนึ่ง ดูที่ผิวก่อนอย่าให้มันเป็นม่วงเข้มเกินไปนะครับ จะเก็บได้ไม่นานนะครับ ออกมาทางสีม่วงน้อยๆนะครับ เนี่ยแบบนี้ เนื้อจะค่อนข้างหวานนะครับ แล้วถ้าออกส้มนิดๆก็เนื้อหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยแล้วแต่คนเลือกว่าต้องการหวาน หวานพันไง ถ้าหวานมากๆนะครับ ก็แบบนี้นะครับ สีออกม่วงเข้ม แต่ถ้าหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะสีอย่างนี้นะครับนะ พันคนที่เก็บมังคุดก็จะรู้ว่าจะเก็บแบบไหนครับ ครับ ลองไปศึกษาไปลองเลือกดูนะครับว่าจริงหรือไม่จริงครับ อันนี้นะครับเป็นเคล็ดลับในการเลือกซื้อมังคุดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม